ปะสวัสดีค่ะ
สโลว์เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับ น้องเตนะครับ แล้วก็พี่แคนนะครับ ก็จะมาทำการ reaction เพลงใหม่ เพลงเอ้ยไม่ใช่เพลงใหม่ เพลงเปิดตัวของ วง 4EVE นะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ไปได้ ไม่ต้อง tie-in
EK ก็เซเว่นค่ะ
<laughs> ไม่ต้อง tie-in อุ้ย อุ้ยสวยอยู่
MV ปัง
อุ้ยเซ็ต
เลิศ
คนลาวน้องเฮนนา โอ้ยอาอาย โอ้ย สวยมาก
อืม เลือดดีพอๆกับเกาหลีเลย
โอ้ยสวยมากอาอาย เซตนี้ดีเนาะ
อืม มีอาเสียงสดสายสืบเหรอ
เออ อุ้ยดี
อืม
ทุกเซตเลยอ่ะ เหมือนแม่ค้า
น้องว่าอานอง สวยมาก
อืม
แข่งกับเกาหลีได้เลยมึง T-pop ผสมบูม
มันฟังยากอยู่นะ ทำไมมันต้องเป็นรูปดวงตา แรปเกือบทุกคนเลย
ปังมาก MV ยอมแล้ว
สวย
กูอยากให้ ทีมทำ MV ไปทำแทนทีม2 JYP
เฮ้ย มึงพลาดพิง อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ เตตาวอมสวยโซลีนสวยเฮนน่าสวย อายสวย
สวยมากค่ะทุกคน
เออสวยทุกคนอ่ะ แต่ไม่เซตไหนวะ
ชอบชุดนี้ และเจิดและเจิดมาก
ซ้อมน้อยบ่ถ้าเต้นดูไม่พร้อมกันเมื่อกี้
ก็เลิศอยู่ BK แบมแบมค่ะแบมพรีเซนเตอร์นะคะแบมแบมก็เซเว่นค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนไปกิน
เฮ้ย ไปถามความรู้สึกกัน เป็นยังไงครับเมื่อดูจบ
เลิศอยู่ปัง
ปัง
BK อร่อย
แต่รู้สึกว่า เนื้อเพลงฟังยากอยู่ ท่อนฮุก มันยังไม่ติดหูโอ้ยติดหูอยู่ตรงอูลาลาอูลาลาลา
แต่ใดๆคือ MV เลิศ
MV ดีมาก สีดี เมคอัพดีหน้าดี น้องดี ที่ไม่ดีคือ
KD
ประเทศ <laughs> โอ้ไม่
อย่า
<laughs> ได้ ปิดเลยดีกว่านะครับไว้มาเจอคลิปหน้าวันนี้มาแบบงงๆกับคนงงๆ tie-in อีก tie ไม่จบแล้วก็ฝากไลล่าด้วยนะครับ
ฝาก BK แบมแบมด้วยนะคะอร่อยมากค่ะทุกคน
อะไรเขาจะหมดสัญญาแล้ว
แล้วยังไง แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคน
<laughs> ฝากไลล่าด้วยนะครับ
เซเว่นดีนะคะทุกคนไปดูนะคะก็เซเว่นนะคะก็เซเว่น oh my god
I'm gonna be your star
ก็เซเว่น เลิศเลิศมากจริงๆค่ะทุกคนก็เซเว่น
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเราขายถูกกูก่อน ก็เซเว่นนะคะดีมากค่ะทุกคนไปดู
คือพูดไทยมาทั้งคลิปอีสานออก รู้เลยรู้กำพืชเลย
อย่าหาว่า
เฮ้ยคนอีสาน
ทำไมมึงก็กินไปแหละกันนี่แหละ
บอแมนคนอีสานเดินนี่ ไปแล้ว